You know what? รู้หรือไม่
You know what วันนี้อีกหนึ่งคลิปอยากจะแนะนำว่า ทีแรกเนี่ย ตอนแรกเอ่ออามันขโมยซีนอะไรไปหรือ แต่อันนี้ไม่ อ้าว อาทิตย์ไม่ไปอีกละ ยุ่งมากเลยดิอ่าโอเค เข้าวันนี้ก่อนเอ่อจะบอกว่าเอ่ออะไรนะ <laughs> ลืมเลยจะบอกว่าเฮ้ยด้วยความสัตย์จริงนะเอ่อคือแบบว่าอยากจะอยากจะบอกเลยคือด้วยความสัตย์จริงนะ คือเอ่อเฮ้ยเอ่อจะบอกอะไรดีอะสมมติตัวอย่างอะไรดีเอ่อเฮ้ยด้วยความสัตย์จริงนะเฮ้ยชอบเสื้อที่แกใส่มากๆเลยอะคือชอบมากแบบเฮ้ยด้วยความสัตย์จริงนะเออเฮ้ยเอออะไรติดที่มุมปากอะอะไรเงี้ยคือไม่ได้จะอะไรเลยนะ รู้สึกไม่ค่อยเข้าอ่า <coughs> คือด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความสัตย์จริง คือจะบอกว่าอะไรดีอะอ่าด้วยความสัตย์จริงว่า โอเค อย่างนี้แล้วกัน สมมติมีคนมีคนมีคนกล่าวหาว่าเฮ้ยเนี่ย สมมติว่ามีคนกล่าวหาว่าไอเนี่ยเฮ้ยไปขโมยของมา จะบอกว่าไงจะบอกว่าเฮ้ยด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ไม่ได้ขโมยอ่ะ คือแบบ สมมุติว่าอ่ะเป็นภาษาอังกฤษนะ มีมีแบบ someone just like um uh say that hey you stole my you stole my pen and I have to react to tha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 t sentence to that word that hey I have to defend myself like hey no I didn't do it to be to be อะไรดี คือคำว่าคำว่าเนี่ยด้วยความสัตย์จริงด้วยความซื่อสัตย์อะไรเงี้ย เคยพูดยังวะ คุณคุณเหมือนเคยพูดแล้วก็ละเอาเป็นว่าเนี่ยคือประมาณว่าด้วยความสัตย์จริงนะ คือคำว่า honest แล้วก็คำนี้เนี่ยออกเสียงให้ถูกๆเลยนะ ออกเสียงเอ่อคือเราจะไม่ออกเสียง h เราไม่ออกเสียง h นะครับ ก็คือว่า to be honest honest นะครับ honest ไม่ต้องออกออกเสียง h ก็คือจะบอกว่าเฮ้ยด้วยความซื่อสัตย์นะ to be honest เอาทั้งประโยคเลยนะ ทั้งตอนเลย ทั้งทั้งทั้งตอนจะได้จำไปใช้ได้ <coughs> ง่ายๆ Hey to be honest I didn't stole your uh, I didn't I didn't steal your pen to be honest I didn't steal your pen สังเกตสีหน้าด้วยนะ พูดอะไรให้สีหน้าออก คนจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ To be honest I didn't steal your pen I think your friend uh, stole your pen not me คือ to be honest คือแบบว่าด้วยความซื่อสัตย์อะว่าเฮ้ยเนี่ยด้วยความสัตย์จริงเลยนะ คือแบบเนี่ยคือแบบอะไรที่แบบด้วยความบริสุทธิ์ใจเอออะไรประมาณนั้น นั่นคือ to be honest แล้วก็ honest เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ป่ะอีกหนึ่งอีกอ่าคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่า to be frank frank นั้นเป็นทำให้เป็นอะไร honest ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไร น่าจะเดาถูกใช่ป่ะ structure แบบนี้คำหลังนี้ต้องเป็น adjective correct ต้องเป็น adjective นะฮะ เอาทีนี้ถ้าเกิดว่าความซื่อสัตย์ล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็น noun เป็น noun ของ honest เนี่ยคืออะไรดี เป็น noun ก็ต้องเป็น noun ก็แค่เติมตัวเดียวเองตัวอักษรตัวเดียวก็คือเป็น นึกออกว่า คือ honesty honesty อันนี้คือเป็น noun หลักการจำง่ายๆ อย่าท่องจำนะ แต่ให้จำถ้าจำได้ดีจำไม่ได้ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป หลักการจำง่ายคือว่าคำที่คำส่วนใหญ่ที่ลงท้ายด้วยตี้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 เนี่ยมันจะเป็น noun ส่วนใหญ่นะ ไม่ทุกคำไม่เสมอไป ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น noun honesty คำที่ลงท้ายด้วยตี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น noun นะครับ ตกลงว่าด้วยความสัตย์จริง เฮ้ย to be honest เนาะเคลียร์กันแล้วเนาะ และนี่คือช่วงของอะไรนะ you know what.
You know what?